ขอบสนาม Top สิบ วันนี้เสนอตอน สิบ อันดับนักเตะบาร์เซโลนาที่แพงที่สุด อันดับที่ สิบ เหยินน้อยโรนัลดินโญ่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมนเมื่อปี สองพันสาม ครับเขาผู้นี้มาเป็นนักเตะระดับโลกด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ดิมิโทเชกินสกี้ย้ายจากชัคตาร์โดเนตสู่บาร์เซโลนาปัจจุบันตอนนี้ไม่รู้หายหัวไปไหนแต่ค่าตัวแม่ง ยี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ อันดับ แปด อเล็กซิสซานเชสจากอูดิเนเซ่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันนี้ละเหตุไปอยู่กับอาร์เซนอลเรียบร้อยด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ อันดับ เจ็ด ครับ ดานิเอล อัลเบส เซบีย่าเมื่อปี สองพันแปด กองหลังตาสวยคนนี้มีค่าตัว ยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ อันดับ หก มาร์คโอเวอร์มาจากอาร์เซนอลครับเขาผู้นี้นั่งเครื่องบินมาจากอังกฤษมาอยู่บาร์เซโลนาเมื่อปี สองพัน ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อันดับที่ ห้า ครับ ดาบิดบียาจากคู่แข่งบาเลนเซีย สองพันสิบ เขาผู้นี้มาสวมเบอร์ เจ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ อันดับ สี่ ครับ เชสฟาเบกัสครับ ย้ายจากอาร์เซนอลมาเป็นข่าวอยู่นานสองนานสุดท้ายก็ย้ายมาด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ อันดับที่ สาม ครับ หนูน้อยมหัศจรรย์บินมาจากบราซิลจากสโมสรซานโตสเมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยค่าตัวเป็นสถิติ สี่สิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ อันดับที่ สอง พี่โหดของเราซลาตัน อิบราฮิโมวิชย้ายจากอินเตอร์มิลานมาสู่บาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันเก้า เขาผู้นี้มาด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านบวกเอโต้เป็น หกสิบ ล้านปอนด์ และอันดับหนึ่งพอกัดไม่เลือกที่จากลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วครับ เขาผู้นี้มาเป็นสถิติสโมสรด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากท่านชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ กดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณวิดีโอจาก ฟุตบอลเดลี่ ดอท คอม ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามมีมาทุกๆวันครับ